รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับการบินไทย ปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทโคเรีย LED and Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวทีคนเก่งครับเวทีการแข่งขันตอบคำถามของน้องระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับการแข่งขันวันนี้ถือว่าเป็นนัดพิเศษนะฮะเพราะว่าเป็นทีมที่มีคะแนนเท่ากันในสายที่3ครับเนื่องจากว่าแต่ละสายการแข่งขันนั้นเราจะหา2ทีมที่มีคะแนนสูงสุดและไปชิงชัยกันหาหนึ่งเดียวเป็นตัวแทนของสายปรากฏว่าสายที่3ทีมที่มีคะแนนนำที่สุดนะครับคือบุรีรัมย์พิทยาคมอันนั้นเข้ารอบไปรออยู่แล้วเพื่อจะรอพบกับ2ทีมในวันนี้แหละครับหาหนึ่งเดียวฮะเพราะเขามีคะแนนเท่ากันเพราะฉะนั้นทีมที่ชนะในวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนสายที่3ไปพบกับบุรีรัมย์พิทยาคมต่อไปไปชิงชัยหาตัวแทนสายกันต่อ2ทีมวันนี้มาจากโรงเรียนไหนจังหวัดอะไรไปพบกันได้เลยครับ โรงเรียนระยองวิทยาคมจังหวัดระยองฟิตความรู้มาพร้อมสู้กับโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมจังหวัดกาฬสินธุ์ทีมใดจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปของสายที่3ตามลุ้นกันเลย
ช่วงร้อยเรื่องรอบโลกกับการบินไทย สนับสนุนโดย การบินไทย
จะมีคำถามทีมละ10คำถามครับโดยแบ่งออกเป็นชุดละ5คำถามให้น้องแต่ละคนรับผิดชอบไปเลยในเวลา45วินาทีนะฮะตอบถูก10คะแนนครับโดยจะเริ่มจากเดชาวัฒน์สมเด็จพิทยาคมก่อนนะฮะเริ่มครับสารชนิดใดพบมากในกระดาษหนังสือพิมพ์
ผ่านครับ
หม้อห้อมเป็นเสื้อนิยมใช้ในภาคไหน
ภาคเหนือครับ
ถูกต้องครับเมืองฮูสตันที่มีศูนย์อวกาศของนาซาอยู่ในรัฐใดของสหรัฐอเมริกา
แคลิฟอร์เนีย
ผิดครับ เกาะสมุยอยู่ในจังหวัดใด
เกาะสมุย สุราษฎร์ธานีครับ
ถูกต้องครับอักษรสามหมู่ในภาษาไทยเรียกอีกอย่างว่าอะไร
ไตรยางครับ
ถูกต้องครับสารชนิดใดพบมากในกระดาษหนังสือพิมพ์
สันประหลอด
ผิดครับตอบครบหมดแล้วเวลายังเหลือนะฮะสารชนิดใดพบมากในกระดาษหนังสือพิมพ์ต้องเป็นสารตะกั่วนะครับและเมืองฮูสตันจะอยู่ที่รัฐเท็กซัสนะฮะตอบถูกไป3ข้อ30คะแนน มาที่พิชชาภาครับระยองวิทยาคมพร้อมนะฮะ45วินาทีนะครับเริ่มครับคำว่า2ยามของคนสมัยก่อนหมายถึงกี่โมง
ผ่านค่ะ
ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยมีชื่อว่าอะไร
ดอยอินทนนท์ค่ะ
ถูกต้องครับเงินตอบแทนความชอบที่ให้แก่ทหารที่ออกจากประจำการเรียกว่าอะไร
ผ่านค่ะ
จดหมายของพระมหากษัตริย์ที่เจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศเรียกว่าอะไร
ผ่านค่ะ
พระราชวังต้องห้ามของประเทศจีนตั้งอยู่ที่เมืองใด
ปักกิ่งค่ะ
ถูกต้องครับสองยามของคนสมัยก่อนหมายถึงกี่โมง
ตี 2ค่ะ
ผิดครับ เงินตอบแทนความชอบที่ให้แก่ทหารที่ออกจากประจำการเรียกว่าอะไร
ผ่านค่ะ
หมดเวลาครับเงินตอบแทนความชอบที่ให้แก่ทหารที่ออกจากประจำการเรียกว่าเบี้ยหวัดจดหมายของพระมหากษัตริย์ที่เจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศเรียกว่าพระราชสารครับสองยามไม่ใช่ตีสองนะครับสองยามต้องเป็นเที่ยงคืนฮะพระราชวังต้องห้ามเนี่ยอยู่ปักกิ่งถูกต้องถ้าอยากไปชมความงามของพระราชวังต้องห้ามก็บินไปกับการบินไทยลงปักกิ่งได้เลยนะตอบถูกไป2ข้อ20คะแนน มาดูฝั่งพัสกรบ้างนะครับของสมเด็จพิทยาคมพร้อมไหมครับนะ
ครับผม
งั้นเอาเลยนะ
เอาเลยครับ
45วินาทีนะครับเริ่มครับโรงเรียนสอนหนังสือและอบรมศาสนาอิสลามของทางภาคใต้เรียกว่าอะไร
ผ่านครับ
เรือแจวที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเวนิสเรียกว่าเรืออะไร
ผ่านครับ
เสน่ห์ที่เกิดจากฝีมือการปรุงอาหารให้โอชารสเรียกว่าอะไร
ไปจวักครับผม
ถูกต้องครับก๊าซ LNG หมายถึงก๊าซชนิดใด LNG นะฮะ
ผ่านครับ
สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยในจังหวัดกาญจนบุรีมีชื่อว่าอะไร
สะพานข้ามแม่น้ำแควครับผม
ผิดครับโรงเรียนสอนหนังสือและอบรมศาสนาอิสลามหมดเวลานะฮะ
ถูกข้อนี้
โรงเรียนสอนหนังสือและอบรมศาสนาอิสลามของทางภาคใต้เรียกว่าปอเนาะนะฮะสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีไม่ใช่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะสะพานมอญก๊าซ
ครับผม ครับผม
LNG หมายถึงก๊าซธรรมชาติเหลวเรือแจวที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเวนิสเรือกอนโดล่าได้ไป1 ข้อ 10คะแนนครับ
หนึ่งข้อ
กลับมาที่พีรพลนะครับระยองวิทยาคม45วินาทีนะครับเริ่มครับรองเท้าใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไร
ฉลองพระบาทฮะ
ถูกต้องครับท่าเรือน้ำลึกที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีมีชื่อว่าอะไร
ท่าเรือแหลมฉบังครับ
ถูกต้องครับนักสู้วัวกระทิงมีชื่อเรียกว่าอะไรถูกต้องครับท่อประปาขนาด8หุ่นเท่ากับกี่นิ้ว
มาทาดอร์ครับ ผ่านครับ
ลักษณะนามของช้างบ้านเรียกว่าอะไร
เชือกครับ
ถูกต้องครับท่อประปาขนาด8หุ่นเท่ากับกี่นิ้วครับ
32ฮะ
ผิดครับตอบครบหมดแล้วเวลายังเหลือนะฮะ8หุ่นคือ1นิ้วครับผิดไป1ข้อน่าเสียดายมากนะฮะที่เหลือถูกหมดเลยนะครับ4ข้อ40คะแนน มาดูสรุปคะแนนทั้งหมดดีกว่านะครับว่าแต่ละทีมทำได้เท่าไหร่กันบ้างระยองวิทยาคมครับมี60คะแนน สมเด็จพิทยาคม40คะแนน ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงรอบรู้อาเซียน สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย 4M มัลติมีเดียโทร 02-539-7115-9 คอปเปปังเลอแปงอร่อยนุ่ม2ไส้13 บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven บขส.ขนส่งความสุขทุกเส้นทางโทร 1490
คำถามจากรูปภาพรอบรู้อาเซียนมาแล้วนะครับน้องๆมีโอกาสเลือกทีมละ2ภาพสลับกันเลือกเลือกแล้วมีเวลา15วินาทีในการตอบครับตอบถูก80คะแนนไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่ได้เลือกภาพนั้นจะมีโอกาสขโมยคะแนนของเราไปทีมที่ได้เลือกภาพก่อนก็คือระยองวิทยาคมนะครับมีคะแนนนำจากรอบที่แล้วครับเลือกภาพไหนครับ
ขนมปังเลอแปงค่ะ
ขนมปังเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยเป็นภาพ นี่คือภาพเมืองอิโปเป็นเมืองหลวงของรัฐเปรักประเทศมาเลเซียครับคำถามครับรัฐเปรัก เป็นแหล่งผลิตแร่ธาตุใดมากที่สุดในมาเลเซียครับ
ถ่านหิน
ผิดครับไม่ใช่ถ่านหินครับโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับสมเด็จพิทยาคมครับ
แร่ดีบุกครับผม
แร่ดีบุกถูกต้องครับ80คะแนน แร่ธาตุสำคัญของมาเลเซียก็คือดีบุกนะครับมีมากทางภาคตะวันตกของคาบสมุทรมาลายูในรัฐเปรักนี่เองครับตอนนี้สมเด็จพิทยาคมมี120คะแนน และได้เลือกภาพต่อไปด้วยเลือกภาพไหนครับ
นมสดหนองโพนมโคแท้ๆครับผม
ดื่มหนองโพให้เราโตไปด้วยกันเป็นภาพ นี่คือภาพประชาชนในประเทศบรูไนซึ่งร้อยละ66มีเชื้อสายมาเลคำถามครับ ถ้าคนบรูไนพูดคำว่าเซลมัตติงกัลมีความหมายว่าอะไรครับ
ลาก่อนครับผม
ถูกต้องครับ80คะแนน ภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารภาษาราชการของบรูไนก็คือภาษามาเลนะฮะตอนนี้สมเด็จพิทยาคม200คะแนนไปแล้ว ภาพที่3ครับระยองวิทยาคมครับเราทำคะแนนเพื่อไล่ขึ้นมาภาพไหนดีครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI ค่ะ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI เป็นภาพ นี่คือน้ำตกคอนพะเพ็งได้ชื่อว่าเป็นไนแองการาแห่งเอเชียคำถามครับน้ำตกคอนพะเพ็ง อยู่ในแม่น้ำสายใดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ15วินาทีครับ
แม่น้ำโขงค่ะ
น้ำโขงตอบที่ ถูกต้องครับ80คะแนน คอนพะเพ็งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในภูมิภาคอินโดจีนอยู่ห่างจากเมืองปากเซประมาณ150กิโลเมตรและตอนนี้ระยองวิทยาคมไล่มาแล้ว140คะแนน ภาพสุดท้ายครับเป็นภาพของการรถไฟแห่งประเทศไทยมาดูภาพกันครับ นี่คือภาพสถานีรถไฟที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เดิมเป็นอาคารไม้ครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้สร้างเป็นอาคารก่ออิฐฉาบปูนมีโดมเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์คำถามครับสมเด็จพิทยาคมครับ สถานีรถไฟที่สร้างขึ้นสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์คือสถานีรถไฟใดครับ
สถานีรถไฟหัวหินครับ
ผิดครับไม่ใช่นะฮะ โอกาสขโมยคะแนนมาแล้วระยองวิทยาคมครับ
สถานีรถไฟจิตรลดาครับ
สถานีรถไฟจิตรลดาเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวไปฟังผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเฉลยนะครับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรครับ
คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ สถานีรถไฟจิตรลดา หรือสถานีรถไฟหลวงจิตรลดา เป็นสถานีที่สร้างขึ้นสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อมีการเสด็จทางรถไฟ อีกทั้งใช้เป็นสถานที่ต้อนรับพระราชอาคันตุกะในบางโอกาส และเมื่อวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถไฟพระที่นั่ง เสด็จจากสถานีรถไฟจิตรลดา ไปยังจังหวัดกาญจนบุรี โดยผ่านสถานีรถไฟนครปฐม สถานีรถไฟชุมทางหนองประดุก และสถานีรถไฟสะพานแควใหญ่
ถูกต้องนะครับ มาดูคะแนนของรอบนี้นะครับเมื่อแข่งขันไปครบแล้ว4ภาพตอนนี้ทีมที่กลับมานำเหมือนเดิมนะฮะคือระยองวิทยาคม220คะแนน สมเด็จพิทยาคมครับ200คะแนน ห่างกัน20คะแนนน้อยมากนะครับเพราะว่ารอบหน้าคำถามภาษาอังกฤษเนี่ยมีให้ลุ้นตั้ง250คะแนนต้องมาดูว่าใครจะชนะและจะได้เป็น1ใน2ทีมของสายที่3ต่อไปนะครับแต่ตอนนี้พาไปเที่ยวกันก่อนครับไปดูลิงครับที่เมืองลิงลพบุรีเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยในเที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูนไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับแนนอีกเช่นเคยในเที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูน วันนี้นะคะ แนนจะพานั่งรถไฟไปเที่ยวจังหวัดลพบุรี แต่จะไปเที่ยวที่ไหนนั้น ตามแนนมาเลยค่ะ
ทริปนี้เราเดินทางไปกับรถไฟปรับอากาศหรือ Air Condition Train สายกรุงเทพเชียงใหม่ ซึ่งออกเดินทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงเวลาประมาณ 8:30 น.และจะถึงสถานีลพบุรีในเวลา 10:28 น.ตามตารางเวลาเดินรถไฟหรือ Train Schedule ขบวนรถด่วนเรียกว่า Express Train บางคนเรียกว่ารถสปรินเตอร์ ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นแค่ชื่อรุ่น รถด่วนขบวนพิเศษหมายเลข 7 ที่เราโดยสารมาในทริปนี้เป็นรถไฟปรับอากาศชั้น 2 ดีเซลราง 40 ที่นั่ง นำเข้ามาเพื่อรองรับการขยายเส้นทางรถไฟหรือ Route Expansion ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนมาถึงสถานีลพบุรีโดยไม่ทันตั้งตัวใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเศษด้วยบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่เย็นฉ่ำกับเบาะนั่งที่นุ่มสบาย reclinable หรือปรับเอนได้ทำให้เพลิดเพลินจนลืมเวลาไปเลยทีเดียวค่ะ สถานีลพบุรีอยู่ในเส้นทางรถไฟสายเหนือเมื่อมองไปทางทิศตะวันออกของสถานีเราจะพบกับศาลพระการหรือศาลสูงเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าพ่อพระการที่นี่เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญซึ่งนักท่องเที่ยวผู้ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟจะแวะมาเยี่ยมชมและถวายเครื่องสักการะพร้อมทั้งทำบุญเลี้ยงอาหารแก่ฝูงลิงจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เป็นประจำค่ะ จากนั้นเราเดินข้ามไปยังพระปรางสามยอดซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของสถานีรถไฟนับเป็นโบราณสถานและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหรือ Historical Tourist Attraction ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีกับคุณค่าทางศิลปะและธรรมชาติที่ได้สัมผัสตลอดการเดินทางด้วยรถไฟที่แสนจะสะดวกสบายจึงอยากเชิญชวนให้คุณมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งการบริการของการรถไฟแห่งประเทศไทยในการท่องเที่ยวทุกๆครั้งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟไปเที่ยวเมืองลพบุรีในครั้งนี้ ได้ทั้งความสะดวกความสบาย บวกกับความสุขที่ได้รับในการเดินทางสำหรับวันนี้แนนต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ See you soon. Bye bye.
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูเอพัชรีรักษาวงศ์มาแล้วนะครับใน English Quiz ครับกติกาของเราเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
พอครูเอบอกหมวดไปปุ๊บ ให้เขียนคำลงไปโดยใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ ถ้าถูกต้องทุกตัวอักษรครับคำละ 20 คะแนน ถ้า 200 เต็มพิเศษอีก 50 เป็น 250 คะแนน ในเวลา 1 นาทีครึ่ง เป็นหมวดอะไร
หมวดคืออะไรไปดูกันเลย
มาเลยครับ
All about train travel Woo! ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
ง่ายมาก ง่ายเลยนะ
ก็ใช่ไหมสนุกใช่ไหมล่ะผจญภัยไหมล่ะ
คือทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางโดยรถไฟ
ถูกต้อง
เต็มตัวนะครับ1 นาทีครึ่งจับเวลา
Let's start our train adventure เดินทางนะคะ โดยรถไฟ อาจจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกบนรถไฟหรือว่า
อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรเกี่ยวรถไฟ ระวังเขียนซ้ำกันนะสองคนช่วยกันเขียนเช็คด้วยดูเพื่อนด้วย
ตรวจวิธีสะกดด้วย นะคะสะกดถูกหรือเปล่าสลับตัวอักษรหรือเปล่า Check the spelling of your word.
หมดเวลานะครับโอ้โหทั้งสองทีมได้10คำทั้งนั้นเลย ทีมสีแดงก่อนเลยดีไหมครับมีคะแนนตามอยู่
<laughs> ไป Alright passenger ผู้โดยสาร Okay
Give me please.
Give me please. Okay, I will give it to you. One point, one word. Passport.
หนังสือเดินทางครับผม
เยี่ยมค่ะ passport เขียนติดกันค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> มีพกมะม่วงไว้ด้วยเหรอ
แม่ค้าหาบเร่จะเดินขึ้นไปขายอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
ไม่ให้นะ
โอเค
โอ้
โอเคนะ
ครับผม
ฮะ
Train driver คนขับรถไฟ
ครับผม
อันนี้ให้
ครับ
ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้
3 คำแล้วนะฮะ
seat
ที่นั่ง
อ่ะ อันนี้ให้
ขอบคุณครับ
ครับ
seat โอเค
ผม
backpack อ๋อ ชอบไปเที่ยวแบบแนว backpack มันเป็นแนวแบบไหนอะ
อเวนเจอร์นิดนึง
โอเคอ่ะให้ ส่วน backpacker อันนี้นี่ติดกันไหมคะเนี่ย
ติดครับผม
ติดนะอ่ะถ้าติดก็ให้ไปอีก1คะแนน view อันนี้กว้างไป
ครับ
โอเค we won't give you that one. Door อันนี้ไม่ให้นะคะ
ฮะ
มันกว้างไปหน่อย
ครับ
Railway station อันนี้เขียนติดกันไหมคะ
ไม่ครับผมครับ
ไม่ติดนะโอเค ถ้าไม่ติดกันก็ถูกต้องค่ะ
ครับ
ได้ไปทั้งหมด 3 ตรงนี้
ครับผมฝั่งนี้ 3นี่4ฮะเป็น740คะแนน เขียวครับระยองวิทยาคม
Train station correct.
ครับ
Emergency door.
ประตูฉุกเฉินทางออกฉุกเฉินนะ
Alright. Toilet yes สะกดถูกต้อง Train driver คนขับรถไฟถูกต้อง
ครับ
Suitcase อันนี้ท่าทางไปไกลเลย อันนี้เขาเดินทางแบบไฮโซค่ะ เพราะเขาถือกระเป๋าเดินทางมัน suitcase นะคะ
ครับเขาไม่ใช่
ฝั่งนู้นเขา backpack ค่ะ
แบ็คแพ็คอ่ะ
เขาลุยผจญภัยนะคะโอเค
ฮะ
ถูกต้องค่ะ Seat ที่นั่งให้ เข็มขัดไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได
ฮะกว้างไป้หน่อยฮะ
กว้างไปค่ะ Ticket ตั๋วเดินทางถูกต้องค่ะ Passengers ถูกต้องค่ะ
อันนี้ไปหลายคนด้วยนะ
ใช่ มานี้คือ
โบกี้
โบกี้
โบกี้รถไฟแบบนี้เหรอฮะแต่สะกดยังไง โบกี้
โอเค สรุปคะแนนค่ะตรงนี้
ครับ ฝั่งนี้5คำนะฮะ ฝั่งนี้อีก3คำ8คำ160คะแนน มาดูสรุปคะแนนนะครับว่าใครจะชนะและไปเป็น1ใน2ตัวแทนสายที่3เพื่อชิงชัยกันอีกครั้งหนึ่งครับสมเด็จพิทยาคม340คะแนน ระยองวิทยาคม380คะแนนครับชนะนะฮะ
เวที คนเก่
แชมป์ประจำสัปดาห์ได้รับทุนการศึกษา 10,000 บาท โดยคุณชุตินันท์เลี้ยวไพรัตน์ผู้ช่วยรองผู้จัดการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการการเงิน บริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษา 5,000 บาท และคุณสุดรักจันยาวงศ์ผู้จัดการกองส่งเสริมการตลาด บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษา 5,000 บาท และมอบทุนการศึกษา 3,000 บาท ให้แก่รองแชมป์ประจำสัปดาห์ เอาละครับช่วงท้ายรายการเช่นเคยครูเอ๋ก็จะแนะนำเคล็ดลับในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น วันนี้คือมีน้องบางคนสงสัยว่าเวลาจะตอบโต้เขียนอีเมลต่อไปเงี้ยแต่คำมันไม่เป็นทางการนักจะเขียนแบบไหนดีครูเอ๋มีอะไรแนะนำบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมี formality หรือว่าความทางการที่มันมีหลายระดับ
ครับ
พูดง่ายๆเลยอย่างเช่นง่ายๆนะ
ฮะ
อย่างเขียนอีเมลมาเราจะเขียนว่าขอบคุณใช่ไหมขอบคุณขอบคุณมากๆเราก็อาจจะแบบเต็มที่เลยนะ
ครับ
thank you thank you very much
อืม อื
thank you a lot หรือว่าจะเป็นแค่
ม ฮะ
thanks บางทีถ้าเป็นอีเมล TQ ยังเห็นเลย TKS แบบนี้ย่อก็เห็นแต่ทางที่ดีนะคะอยากจะให้น้องๆเนี่ยฝึกโดยทำให้มันถูกต้อง
อืมฮะ ครับหมายถึงเขียน
ไม่ว่าจะเป็นเขียนหาเพื่อนเขียนใครเนี่ยไม่ต้องไปใช้สแลงอะไรมากๆเพราะบางทีเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะแยกไม่ออกแล้วเมื่อจะต้องไปใช้ในวิชาการหรือว่าทางการจริงๆเนี่ยอ่ะเขียนไปละแบบ
ครับ อ๋อ ครับ เดี๋ยวจะติดไปเงี้ยเหรออ๋อฝึกแบบทางการหน่อยๆเอาไว้
เล่นๆ
จะดีกว่านะครับ
ดีกว่า
ครับละครับสุภาษิตวันนี้ล่ะครับ
The proof of the pudding is in the eating. The proof of the pudding is in the eating.
พุดดิ้งขนมพุดดิ้งนี่เหรอฮะ
ใช่ขนมหวานเนอะอร่อยเนอะ
เหรอจะพิสูจน์ว่ามันอร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินนี่แหละ
อร่อยไหม คือบางทีเนี่ยดูจากหน้าตาหรือว่าภายนอกเนี่ยไม่รู้นี่
ครับ โอ้ดูดีมากก็เหมือนกับสุภาษิตของไทยก็อาจจะค่าของคนอยู่ที่ผลของงานคือตัวตนจริงๆเป็นยังไงแบบบางทีเราตัดสินคนที่ภายนอกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องดูว่าจริงๆแล้วเขา ทำงานเป็นยังไงรับผิดชอบไหมซื่อสัตย์ไหมมีความพยายามมานะแค่ไหนอะไรเนี่ยหลายอย่างด้วย
ค่ะให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองนะก่อนที่จะไปด่วนสรุปหรือว่าไปตัดสินใจว่าคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ ครับฝากไว้แบบนี้นะครับแล้ววันนี้ได้ตัวแทนสายที่ 3 อีกหนึ่งทีมแล้วนะครับก็คือโรงเรียนระยองวิทยาคมเดี๋ยวก็จะไปชิงชัยเพื่อหาตัวแทนหนึ่งเดียวสายที่ 3 อีกครั้งหนึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับคนเก่งทั้ง4คนและครูเอและผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เวที คนเก่ง